แต่เนื่องจากนะครับทุกอบททุก เทศบาลอบตนะครับมีความจำกัดด้านงบประมาณนะครับแต่จำเป็นต้อง ว่างานมันเกินศักยภาพของท้องถิ่นจำเป็นต้องถ่ายโอน
มาตรฐานของถนนจากผิว ลูกรังนะครับให้เป็นผิวลาดยางนะครับ แล้วก็ เส้นที่ว่าโครงการที่มาประชุม ในมื้อนี้มันก็เป็นโครงข่ายของทางหลวงชนบทที่ เรียกว่าสาย29กับสาย30นะครับที่อยู่ในเขต บริเวณเดียวกันเนี่ยนะครับ ที่ว่ากรมทางหลวงชนบทก็มีโครงการที่ว่าที่ พิจารณารับโอนถนนที่ว่าจากของท้องถิ่นที่ว่าประสงค์ที่ให้ ทางหลวงชนบท นำเข้ามาเป็นโครงข่ายของทางหลวงชนบทนะครับซึ่งการรับเข้ามามันก็มี วิธีการมีขั้นตอนแตกต่างกันไปขึ้นกับ ถนนที่ทางท้องถิ่นว่าให้ยกให้ตัวนั้นมันเป็นประเภทใดนะครับมันก็มีหลายประเภท ประเภท หนึ่งกับคือเป็นถนนที่ ท้องถิ่นได้รับการถ่ายโอนไป ตั้งแต่ ช่วงปี4 45 46ช่วงนั้นนะครับที่ว่า ตามกฎหมายของคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับที่ว่าถ่ายโอนภารกิจ ให้กับท้องถิ่นนะครับ
ที่ หลักๆที่เฮาได้ออกมามื้อนี้ก็เพราะว่าเป็นนโยบายของกรมทางหลวงชนบทเกี่ยวกับเรื่องด้านความโปร่งใส ครับ ก็คือกรมเฮามีนโยบายว่างานก่อสร้าง ทุกอย่างที่เป็นกรมดำเนินการต้องมีความโปร่งใสความถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็เลยต้อง ได้นัดประชุมมื้อนี้ จะเป็นการประชุม3ฝ่ายนะครับจะมีทั้งฝ่ายผู้รับจ้างฝ่ายประชาชนอยู่ในพื้นที่แล้วก็ฝ่ายของกรมทางหลวงชนบทกับโดยแขวงทางหลวงชนบทเป็นตัวแทนครับให้แต่ละฝ่ายให้คำมั่นสัญญาว่างานก่อสร้างนี้สิเป็นไปด้วยความถูกต้องโปร่งใสตามรูปแบบก็คือ คุ้มค่าในงบประมาณ ของราชการที่เอามาสร้างนะครับ ผู้รับจ้างเพิ่นก็สิมีการลงนามว่าเพิ่นสิให้คำมั่นสัญญาว่าเพิ่นสิสร้างถนนนี้ ตามรูปแบบตามมาตรฐาน ให้มันถูกต้องให้มันเสร็จตามสัญญาครับผมส่วนภาคประชาชนก็ ให้มีส่วนร่วมในการดูแล สอดส่องได้ให้ความคิดเห็นได้โต้แย้งได้มองนั้นมองนี้บ่ดีก็คือเฮาโต้แย้งได้แต่ว่าโต้แย้งในแบบ ให้ข้อเสนอแนะให้มันแบบเพื่อเกิดประโยชน์นะครับเพื่อหาทางแก้ไขนะครับอันนี้ก็คือประชาชนก็สิเป็นคนที่ว่า ดูแลในส่วนที่มันเป็นงบประมาณของราชการนำเพราะถนนเฮามันสร้างจากเงินหลวงเนาะก็สำหรับภาษีของทุกคนนะครับ สายแรกก่อนก็คือเป็นสาย 4029 ครับสาย29ตัวนี้สิเป็นโครงการก่อสร้างถนนชื่อโครงการเนาะครับก่อสร้างถนนสายอจ4029แยกทล2252ถึงบ้านหินกอง อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญระยะทาง2 กิโลเมตรครับผม ตอนนี้ผู้รับจ้าง ได้เข้าเซ็นสัญญาแล้ว นะครับ เมื่อวันที่6 มกราคมโครงการเริ่มต้นตั้งแต่วันที่7ไปสิ้น7 มกราคมครับไปสิ้นสุดที่5 มิถุนายน 2568ระยะเวลา150วันครับผิวจราจร8 เมตร นะครับผิวกว้าง8 เมตรโดยเป็นผิวจราจร6 เมตรแล้วก็ไล่ทางขางละเมตรครับผม ในการก่อสร้างก็จะมีจุดวางท่อต่างๆที่เราได้กำหนดลง ในแบบว่าตัวใดที่มันมีความสำคัญในการต้องวางท่อโดยเราก็จะเบิ่งจากสภาพพื้นที่เดิมที่เคยมีอยู่แล้วนะครับ สำหรับโครงการนี้ระยะทาง2 กิโลก็จะรวมไปถึง จะมีศาลานำ1จุด นะครับศาลาพักคอย1จุดก็น่าจะอยู่ใกล้ๆแถว ครับแถวหน้าโรงเรียนเพื่อความสะดวกสบายเพื่ออำนวยความสะดวกกับคนผ่านไปผ่านมานะครับแล้วก็เป็นการ เสริมสร้าง ทัศนียภาพในถนนเฮานะครับนอกจากนั้นก็จะมีงาน ติดเครื่องหมายจราจรเส้นจราจรต่างๆเส้นมาไล่หน้าโรงเรียนนะครับพร้อม เสร็จสรรพ
สว่างนะครับอยากสอบถามเรื่องที่ถนนที่ถ่ายโอนให้นะครับ ถนนเส้นบ้านดอนดู ถนนสว่างน้อยนะครับ
ก็คือว่าตอนนี้ก็คือเป็นแค่ขั้นตอน ในการแสดงเจตจำนงว่าเฮาอยากโอน แขวงทางหลวงอำนาจ มีเจตจำนงว่า ขอรับโอนที่นี่ขั้นตอนมันจะเป็นว่า เฮาต้องส่งเรื่องเข้าไปที่กรมทางหลวงชนบทจะพิจารณาอีกเทื่อนึงนะครับว่าที่เฮาเฮ็ดเรื่องเขาเสนอเข้าไปนี่สายทางนี่มันเหมาะสมบ่เฮ็ดไปแล้วมันมีจุดต่อบ่ บางสายอาจจะได้แค่ 2-3 ตำบลแต่ว่ามันหาออกเส้นที่จะออกไปบ่ได้เขาก็ ยังอาจจะยังบ่พิจารณาให้หรือบางตัวที่เฮาเฮ็ดไปเมื่อกี้นี่มันอาจจะไปติดถนนถ่ายโอนของอบจ. ซึ่งมันจะเป็นถนนสายเดียวกันถ้าแม่นเฮาเฮ็ดไปเป็นสายเดียวกันนะครับเพียงแต่มันข้ามหลายท้องถิ่น ถ้าตัวใดที่ไปติดถนนถ่ายโอน ตัวนี้จะขั้นตอนจะหลายกว่าจะยังบ่ได้เลยจะต้องพิจารณาหลายขั้นตอนทั้งพิจารณาจากกรมแล้วต้องมาพิจารณาที่จังหวัดต่อ แล้วถึงโอนกลับไปให้กรมถอนทะเบียนครับตัวนี้ขั้นตอนมันจะหลายตัวนี้ที่เฮาเฮ็ดไปเมื่อกี้ ถือเสมือนว่าเป็นเจตจำนงเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นของท้องถิ่นอยู่คือเก่าครับ จนกว่าจะได้รหัสสายทางเหมือนสาย29 30เมื่อนั้นที่ได้รหัสสายทางมาแล้วจากทางหลวงชนบท จะถือว่าเป็นการ ถ่ายโอนเสร็จสมบูรณ์เขาโครงข่ายครับช่วงนี้ก็ยังเป็นเสมือนว่าเป็นถนนของท้องถิ่นต่อไปอยากซ่อมอยากหางบมากก็ยังเฮ็ดได้ดำเนินการได้คือเก่าครับ
ที่เฮ็ด ก็สามารถกระทำได้ครับเพราะว่ามันยังเป็นถนนของท้องถิ่นเองอยู่แต่ว่าคัน ลงทะเบียนเป็นโครงข่ายของทางหลวงชนบทเช่นสาย29สาย30ตัวเนี้ยคือคันทางท้องถิ่นที่มาเฮ็ดมันก็บ่ได้แล้วมันก็เป็น ตัวภารกิจของกรมทางหลวงชนบทที่ในการดำเนินการที่ ก่อสร้างที่บำรุงรักษานะครับ ก็สำหรับคันโครงการที่ทางท้องถิ่นเฮ็ดก็คันนี้เป็นคอนกรีต ก็ดีครับแต่ว่าก็ให้กว้างๆไว้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็คันสมมุติว่าได้รับโอนไปทางหลวงชนบทก็สิมาดำเนินโครงการต่อให้คือคันเฮาเฮ็ดบ่ค่อยกว้างมันก็ต้อง ได้มาเฮ็ดขยายใหม่คือเก่านะครับก็อันนี้ก็เป็นตัว ข้อคิดเห็นหนึ่งที่อยากฝากไปกับทาง ท้องถิ่นนำนะครับครับขอบคุณครับ บ่ได้เฮ็ดหนังสือหยังครับเพราะว่าจังใดก็เป็นถนนในความรับผิดชอบของท้องถิ่น อยู่แล้วในขณะนี้เพราะว่า มันบ่ทันถึงขั้นตอนที่ว่า ถ่ายโอนมาสมบูรณ์ที่ว่าสิมาเป็นโครงข่ายของทางหลวงชนบทนะครับคัน เมื่อใดที่ โอนมาเป็นของทางหลวงชนบทสมบูรณ์อันนั้นเป็นภารกิจของทางหลวงชนบทเต็มร้อยนะครับ
งบปีนี้เป็นงบปี 68 ครับก็คือระยะทางก่อสร้างในตอนนี้คือจัวเซ็งนี่แหละเฮ็ด2กิโลครับจากปากทาง202เข้ามา2กิโลก็สุดทางก็คือก่อนฮอดสะพานครับแต่ว่าในปีต่อไปครับผมก็ขอตั้งแผนไว้แล้วล่ะปี69ครับก็คือระยะทาง2กิโลครึ่ง ก็ ผมที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับว่าผมก็อยากได้เขตทางสัก8 9เมตร10เมตรเพื่อโทเนี่ยนะครับก็ให้ แต่ว่าผมคิดว่าบ่น่าพลาดแต่ว่าอาจจะเอาลงบางจุดที่มีความพร้อมกว่าก็คือ ออกจากนี่แหละครับต่อกันไปนี่แหละฮอดคำแม่มุ้ยนี่แหละครับ แต่ว่าปี69นี่2กิโลครึ่งครับงบประมาณก็19ล้านครับ แต่ว่ากับผมบ่ทันรับปากได้ว่าสิได้ครับแต่ว่าหมายถึงว่าเข้าแผนแล้วแต่ว่ามีโอกาสที่เสียเนี่ยนะครับเรียงลำดับไว้ลำดับต้นๆแล้ว
คือเข้าแผนให้แล้วว่าหีว่าเฮ็ดสายนี่ล่ะครับแต่ว่า คือความพร้อมของพื้นที่นั่นนะครับที่ในสร้างเพิ่นว่านะครับว่า ปกตินี่เฮาก็ต้อง เฮ็ดนี่เฮาก็เฮ็ดให้มันคือผิวถนนลาดยางเฮาก็อยากได้ ให้มัน8เมตรซะเฮ็ดแคบๆไปมันก็พอกระเทินนะครับเนาะเฮ็ดก็ให้มันแล้วให้มันได้ใช้งานแบบได้สะดวกสบายไปเลยนะครับก็เลยเรื่อง ในเรื่องเขตทางที่ว่าหีก่อสร้างนี่ล่ะเพราะว่าผิวลาดยาง8นี่เห็นบ่ครับแต่ว่าความกว้างที่เราต้องการนี่เฮ็ดถนนนี่มันต้องกว้างกว่า8เด้เพราะว่าถนนมันเฮ็ดเป็นขั้นบ่ล่ะ ไอ้ตัวฐานมันตัวตีนมันตีนขั้นเนี่ยมันต้องกว้างกว่า8เพราะฉะนั้นคันสมมุติว่าช่วงใด ติดปัญหาเรื่อง พื้นที่เรื่องความกว้างเขตเนี่ยคือเจ้าของที่เพิ่นมีปัญหาแน่เพิ่นบ่ยินยอมเนี่ย เฮาก็ต้องไปพิจารณา ก่อสร้างในช่วงที่มันมีความพร้อมที่เจ้าของที่เขาเจ้าบ่ติดขัดนะครับนะที่มันเฮ็ดได้เลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้คัน เฮาอยากได้ช่วงที่มันต่อเนื่องเฮาก็ต้องเคลียร์เรื่อง เขตทาง